สวัสดีค่ะ เมณสุดาวิปรวณิชค่ะ วันนี้แล้วก็พาทุกท่านนะคะ มาพบกับร้านอาหารแพภูฟ้าไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารในโครงการ Q Restaurant ระดับพรีเมียมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปชมบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ เชิญค่ะ โอ้ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เราเดินชมบรรยากาศในร้านนะคะ จะเห็นได้ว่าร้านนี้นะคะ ได้รับการการันตีจากรายการหรือว่าเชลชวนชิมต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะนี่ค่ะ ป้าย Q Restaurant Premium นะคะ ซึ่งการันตีได้ว่าร้านนี้นะคะ ใช้วัตถุดิบปลอดภัยถึง สิบ ชนิดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้แม่พีค่ะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิวรรณศรีพรหมหรือแม่พีแพรภูฟ้าไทยค่ะ
คุณแม่คะไม่ทราบว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
เมื่อกี้ค่ะหนูเดินเข้ามานะคะ เห็นบรรยากาศร้านไม่ทราบว่าคุณแม่ได้แรงบันดาลใจยังไงในการตกแต่งร้านคะ
ร้านนี้แม่ก็เพิ่งมาบริหารได้ประมาณสัก สิบหก ปีนะคะ ก็เป็นร้านที่คุณมานิตทำไว้เกือบ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่บันดาลใจจากเป็นภาคเหนือ มีเป็นไม้สักทองนะคะ ก็เป็นแพไม้สักเหมือนกับภาคเหนือนะคะ
คุณแม่คะแล้วคุณแม่ล่ะค่ะ เข้าโครงการร้านอาหาร Q Restaurant มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
โอ
ห้ลายปีแล้วนะคะ
เกือบสิบปีแล้วนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งหนูได้ข่าวมาว่าการที่จะได้เป็น Q Restaurant ระดับพรีเมียมเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบกว่า สิบ ชนิดในการทำอาหารเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่เป็น เป็นคนที่รักสุขภาพ แล้วก็เป็นคนที่เจ้า เป็นเจ้าของศูนย์การแพทย์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
อืม
ก็เลยพยายาม ปกติตอนที่ใช้ Q Restaurant เราก็ใช้อาหารระดับปลอดสารหมดแล้วนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดเกือบ สิบเอ็ดอย่างนะคะ
โอ้สิบเอ็ดอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณแม่คะ
ก็มีอย่างเช่นผักนะคะ ผักนี่จะมีทั้งโอ๊ตโรส ทีนโรส ผักสลัดทั้งหมด สี่ห้าอย่างนี่จะมีคะน้าฮ่องกงนะคะ
อา คะ อืม
คะน้าต้นนะคะ แล้วจะมีไข่ มีอกไก่นะคะ มีแตง มีเห็ดหอมสดปลานะคะ ที่ได้มาตรฐานของ Q Restaurant พรีเมียมนะคะ
ค่ะ ซึ่งวัตถุดิบอ่าแต่ละชนิดนะคะ ก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่ได้รับการรับรองใช่ไหมคะ อย่างผักอะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องได้ จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
หมู ไก่นะคะ เนื้อก็ต้องได้รับการการันตีและได้รับมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ ส่วนปลานะคะ ก็ได้รับมาตรฐานจากกรมประมงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะไม่ทราบว่าทำไมคุณแม่ถึงสนใจเข้าร่วมโครงการ Q Restaurant คะ
ก็คิดว่าณปัจจุบันโลกปัจจุบันนี้นะคะทุกคนรักสุขภาพโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเยือนพิษณุโลกนะคะเขาต้องมาทานร้านอาหารที่มีมาตรฐานโดยเฉพาะมาตรฐานของ Q Restaurant พรีเมียมนะคะไม่ว่าเนื้อหรือทุกอย่างที่เราใช้นะคะก็มีมาตรฐานรับรองทุกอันนะคะ
โอ้โฮ นอกจากอาหารบนโต๊ะที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยแล้วนะคะ คุณแม่ลืมแนะนำอะไรหรือเปล่าคะ หนูเห็นอยู่ตรงนู้นน่ะค่ะ
โอ้โหขอบคุณนะคะนี่คือ signature ที่เราเพิ่งทำขึ้นนะคะพริกกรอบออร์แกนิกนะคะเราใช้วัตถุดิบจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินที่บ้านเทิดชาตการนะคะออร์แกนิกทุกเม็ดค่ะปลอดภัยนะคะอร่อยปังค่ะเชิญซื้อได้ค่ะ
โอ้โฮ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ คุณแม่ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
โอ้ลูก ปลอดภัยทุกอย่างอร่อยนะคะคะน้าฮ่องเต้ก็จากโครงการรักน้ำนะคะที่ปลอดสารนะคะส่วนนี้เป็นโอ้โห signature เลยลูกเห็ดหอมออร์แกนิกนะคะสลัดผักสดพร้อมและอกไก่นะคะผักของโครงการรักน้ำเพื่อแม่แม่ของแผ่นดินที่บ้านบ่อภาคเหมือนกันนะคะขาหมูน้ำแดงเห็ดหอมสดนะคะอันนี้ได้เชียวชวนชิมได้โคคุณต่อยหอจ้อปูนะคะประกันเชียงปูแท้นี่ได้โคคุณหลีดนะคะยำภูฟ้าไทยก็ยำถั่วพลูนะคะอันนี้ได้ฝาชีทองนะการันตีฝาชีทองอันนี้เป็นยอดทานตะวันนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะโอ้นี่เป็นอาหาร
อ๋อค่ะ จ้อปู ค่ะ
signature ที่ทุกโต๊ะต้องต้องต้องสั่งก็คือปลาม้าทอดราดน้ำปลานะคะเราใช้ปลาม้าน้ำปลาเราผสมสิบสองชนิดที่ดังที่สุดก็คือต้มยำอันนี้ได้หมึกแดงนะคะ
ต้มยำอ๋อ
เราใช้ข่าสีเหลืองที่มาจากระนองนะคะแล้วก็อีกอย่างคือขนมบัวลอยเผือกแก้วเนี่ยเป็นบัวลอยเป็นเผือกที่ได้มาจากด่านซ้ายค่ะเป็นเผือกที่ออร์แกนิกนะคะเราดังมากเรื่องบัวลอยเผือกนะใช้กะทิสดทำนะคะนี่ก็อร่อยนะคะ
อืม ชักเริ่มหิวแล้วค่ะ ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกขอชิมนี่ก่อนเลยค่ะ เห็ดหอมค่ะ
อ่า เห็ดหอมอบซีอิ๊วออร์แกนิกนะคะนะคะ
ว้าว อืม กรอบมากเลยค่ะ คุณแม่ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะนี่เราทำเองนะคะปลาม้าทอดราดน้ำปลาเป็น
อืม
signature ของที่นี่นะคะ
อันนี้ signature ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะขาหมูน้ำแดงเห็ดหอมสดนะคะการันตีเยอะแยะมากเลยค่ะนี่นะคะเพราะอะไรไหมคะเราใช้ขาหน้าเราไม่ใช้ขาหลังขาหน้าก็จะเป็นขาที่แบบเล็กๆไม่มันมากแล้วก็ซีอิ๊วเราหมักเองนะคะค่ะอร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
ค่ะคะน้าฮ่องกงนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะก็เป็นผักของโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินที่บ้านเทิดชาติบ่อภาคนะคะชาติการนะคะนี่เป็นอาหารออร์แกนิกเลยนะคะอาหารปลอดสารพิษนะคะ
อันนี้ อืม กรอบมากเลยค่ะ
อาหารอีกอย่างที่เป็น signature ที่คนต้องสั่งทุกโต๊ะนะคะหอจ้อปูค่ะ
แล้วปู อืม
เป็นเนื้อปูแท้เลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรของอากงอร่อยมากค่ะน้ำจิ้มเราเคี่ยวเองนะคะบ๊วยนี่เราทำเองไม่เหมือนที่อื่นนะคะแกะปูโอ้เห็นไหมคะ
แล้ว โอ้ ปู
ปูล้นเลยค่ะ
ปู อืม แน่นมากเลยค่ะ ค่ะ งั้นขอให้คุณแม่นะคะ ช่วยแนะนำบอกช่องทางการมาที่ร้านน่ะค่ะ
search YouTube ว่าแพภูฟ้าไทยก็ขึ้นแล้วค่ะ ก็ตาม YouTube มาหรือตาม Facebook มาว่าแพภูฟ้าไทยหรือเบอร์โทรศัพท์ตรงก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และเบอร์ส่วนตัวของของแม่ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า เก้า ค่ะ
วันนี้นะคะ เมย์และทีมงาน Q Restaurant นะคะ ต้องขอขอบคุณแม่พีนะคะ แห่งแพภูฟ้าไทยนะคะ แล้วก็พี่ๆชาวแพภูฟ้าไทยทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ แพภูฟ้าไทยยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยปลอดภัย มั่นใจ Q Restaurant